ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်တင်းၶႃႈ ၸၢႆးသူႉပိၺ်ႇၺႃႇထႅင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈၺႃးယူႇၼႂ်းဝၼ်းပုတ်ႉ ဝၼ်းထီႉသိပ်း လိူၼ်ၸဵင်လပ်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပီတႆးသွင်ႁဵင်ၼိုင်ႈပၢၵ်ႇပၢႆသိပ်းပႅတ်ႇၼီႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမီးတင်းလၢႆလၢႆႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇသေ မႃးလူဢၢၼ်ႇတေႃႇတႆႇၶႆႈၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ข่าวเงาหัวที่หนึ่งซึกมันยื้อเฮืออันเตกว่าจ้อยก้นเมืองผายขุนก้นหอเฮืออันลูกมาตีตาเฮือวานลอยปอและวานจินผิวเจเวียงผายขุนนั่น กว่าหับจอยก้นไปเพ เจอคำปังตึกไว้ตีในเจเวียงผายขุน และถูกญาซึกมันเอากองยื้อใส่ในย่าเมื่อวันที่เก้าเลือนจันวารีสองพันยี่สิบสี่เลือนเจงลองสิบสามคำเมื่อว่าใน พองกวนเมืองเวียงผายขุนจู่ตุ่มกันตีตาเฮือและพองกวนหอเฮือจำเตกว่าถึงตาเฮือหิมผังน้ำนั่น ถูกญาซึกมันอยู่เหนือเฮือมินเสเอากองยื้อใส่เฮือ อันเตกว่าหับกวนเมืองคามตาและกวนหอเฮือ ไล่ ปิ่นหวายปอกขึ้นเมื่อขึ้นตั้งเก่ากำเหลียวในอยู่ยาวเกี่ยวกับลอยลองในกวนเมืองในปืนตีลาดเนว่าจุ่มซึกมานเอากองยื้อใส่ก้นหอเฮือนำเต้นำว่าก้นหอเฮือจ่องไล่ตั้งหมักเจ็บสังนั่นอ่ำหู้จอมก้นเมือง ในเวียงผายขุนมังเจิด ตันคามป่นกว่าผังไผ่ปุ่นก็มีอยู่ว่าไหนตีในเวียงไผ่ขุนให้จุ่มซึกมานและจุ่ม พี ดี เอฟ สึกเป็นปางตึกกันอ่ำถาดอ่ำไว้และซึกมานซ้ำปิกตั้งเข้าออกเวียงแทงเสเฮ็ดให้ก้นเมืองอยู่ในปางตึกอยู่คายาวเอาค่ะฮ้อนกันกะถ่อมด้วยข่าวเงาหัวที่สองค่ะ จุ่มซึกอ้อยหลีสามจุ่มและซึกมานเป็นปางตึกกันตีเมืองมิดเมื่อวันที่เก้าเดือนจันวารีสองเฮงซาสี่เลือนเจงลองสิบสามค่ำ ปีใต้สองหนึ่งปากปลายสิบแปดนี้จุ่มซึกอ้อยหลีสามจุ่มอันเป็นซึก เอ็ม เอ็น ที เอ เอ ที เอ็น แอล เอ ซึกละแข่ง เอ เอ ร่วมกันเสไลเป็นปางตึกกันตั้ง จุ่มซึกมานตีวานผาย คำเอิงลอกหลงเจเวงเมืองมิดจึงใต้ปอดห่องนั่นเย้า กวนในพื้นตีลาดนี้ว่าจุ่มอ้อยหลีเขาและซึกมานเป็นปังตึกกันตีหิมวานผายคำ ในค่ะอองตีอันเขาเป็นปังตึกกันนั่นอยู่ภายเหนือวานภายคำและ เจิงจานวันออกวานภายคำเขาอ้อตีภายจานวานภายคำนั่นเป็นตีอันมีไว้ กองมูเจ้าปอสินธรรมคูวาวุนจุ่มปรมีย้อนสูเต็มจุ่มเมืองแสงอ้อ ปางตึกในเตเป็นเมื่อข้าวยามกลางไหนเก้าโมงต่อถึงไหว้วันสองโมงใน သဵင်ၵွင်ႈသဵင်မၢၵ်ႇၸင်ႇယဵၼ်ၵႂႃႇ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈမၢတ်ႇၸဵပ်းလူႉတၢႆသိုၵ်းသွင်ၽၢႆႇတႄႉ ပႆႇလႆႈႁူႉၸွမ်းဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယင်းသိုပ်ႇလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၸႂ်ႉပႃးႁိူဝ်းမိၼ်မႅင်းမီႈၼိုင်ႈလမ်းလႄႈ ႁိူဝ်းမိၼ်ၸႅတ်ႉသွင်လမ်း ယိုဝ်းၸွႆႈသေ မၢၵ်ႇလူင်ၶဝ်ဢၼ်ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ယိုဝ်းၼၼ်ႉ တူၵ်းသႂ်ႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈၽၢႆၶမ်းလႄႈ ၵၢင်ႁိူၼ်းသွင်လင်လႄႈ ၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇတိူဝ်ႉသႂ်ႇႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈသွင်လင်ၼႆဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ႁိူဝ်းမိၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵႂႃႇယိုဝ်းသႂ်ႇတီႈတပ်ႉၸၵၢၼ်း တီႈဢၼ်ၸုမ်း ที เอ็น แอล เอ เขายึดซิมไลเมื่อวันที่ห้าเดือนตุลาคมสองพันยี่สิบสี่นั่นสองลูกในอ้อเลยว่าในข้าวยามเดียวกันนั่นเฮือหมินซึกมันปล่อยหมากซองอองตีค่ะสืบลาดนี้หนังไหนตีในจีเวียงเมืองมินในออกเหลือเสจุ่มซึกมันเย่าจุ่มยิบกองกลางเจ้าคือก่อน้ำป้าเจม พี จี เอฟ เจ้าในเมื่อวันที่เจ็ดเดือนตุลาคมสองพันยี่สิบสี่นั่นก็ซึกค้าง เค ไอ เอ ซึก ที เอ็น แอล เอ โฮม พี ดี เอฟ และซึกมันไล่เป็นปางตึกตีวันนองคอยจีเวียงเมืองมิดในขยาว ออค่ะอ่อนกันกับหอมต้วยขังเอาที่สามค่ะย้อนอิงสันในเมืองจะป่านก้นลู่ตายสองปากปลายจอมลวยอิงสันหาวแห้งในเมืองจะป่านเมื่อโหเหลือนป่นมาในเฮ็ดให้ก้นลู่เสียงกว่าเย้าสองปากสองก้อมีคนหายหลายไหวแทงตั้งนำอยู่ไหนเมื่อวันที่เก้าเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบสี่เดือนจิงลองสิบสามค่ำปีใต้สวยหนึ่งปากปลายสิบแปดนี้นายภูมิปุนพรเมืองจะป่านลาดว่าเตเจมเมอร์อิงสันห้าวแห้ง เจ็ดจุดหก ลิตรในวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบสี่มานั้นเฮ็ดให้โครงสร้างพื้นฐานในเมืองอีกตั้งเฮินเยตั้งน้ำลูกก่อยและก้นลู่เสียงตายกว่าอำย่อมสองปากสองก้อก้นอันตึกไฮไลอยู่มีหนึ่งปากสองก้อในเย้าต่อถึงในวันที่แปดเดือนตุลาคมสองพันยี่สิบสี่ก้นเมืองจำจำสามหมื่นไล่ปึงอิงอยู่เศร้าอองตีก้นทบเพของลงปองจึงสี่ปากตีมังตีก็ทบปัญหาลองกินเยี่ยมอ่ำเต็มทนนาเฮินหมอกหกหมื่นมุ่งหอเฮินอ่ำมีน้ำใส่ใจในในนาเฮินแทงหมอกหนึ่งหมื่นปลายอ่ำมีไฟฟ้าหรือสีนั่นก็เส้นตาสายตั้งลูกไหวเหลือนั่นอ่ำก้าย้อนฝนตกห้าวแห้งหลายวันทับกันแลเฮ็ดให้ลิ้นกวนปังอยู่หมอกหนึ่งเฮงตีไหนข่าวง้าวข้อที่สี่กวนเมืองเหยียบย่ามหมากตีสีป้อพ้องกวนเมืองไปจอมเส้นตั้งจอมเจอในสวนในเหือกอันมีผายตกวานตรงจ้างเอิ่งตรงจ้างจีเวงสีป้อนั่นไล่กึ่งก้างเหยียบย่ามหมาก ဢၼ်ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၵ်ႉႁၢင်ႈဝႆႉၼႆ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ ၵဝ်ႈ လိူၼ်ၸၼ်ႇဝႃႇရီႇ สองพันยี่สิบสี่ လိူၼ်ၸဵင်လွင်ႈ สิบสาม ၶမ်ႈ ပီတႆး สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ၼီႈ ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်းၼၼ်ႉ မီးၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ပဵၼ်ပေႃႈႁိူၼ်း လႆႈၵိုင်ႉၵၢင်ႉၵႂႃႇယဵပ်ႇၺႃးမၢၵ်ႇ ယဵပ်ႇသေ တိၼ်ၽၢႆႇသၢႆႉလႆႈသိုၵ်းပုတ်းၵႂႃႇ ယွၼ်ႉမၼ်းၸၢႆးလႆႈတၢင်းၸဵပ်းမၢတ်ႇႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉလႄႈ လွင်ႈတၢင်းႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်သေ ၵႂႃႇယဵပ်ႇၺႃးမၢၵ်ႇၼႆၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇမီးၽႂ်ႁူႉၸွမ်းမၼ်းၸၢႆးၼႆယဝ်ႉ။ တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်းပရႁိတ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉလွင်ႈပွင်ႇလႅင်းၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈသေယဝ်ႉ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇႁပ်ႉတူဝ်မၼ်းၸၢႆး သူင်ႇယူတ်းယႃတူဝ်ဝႆႉတီႈႁူင်းယႃဝဵင်းသီႇပေႃႉယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ သၢမ် လိူၼ်ၸၼ်ႇဝႃႇရီႇ สองพันยี่สิบสี่ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸၢႆးဢွင်ႇၵျၢၼ်ႇ ဝၢၼ်ႈတႃႇဝၢၼ်ႈတႃႈတေႇ ဢိူင်ႇတႃႈတေႇ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၵႂႃႇႁႃၶႆႈၵႂၢႆးမၼ်းၸွမ်းၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈ လႆႈၵိုင်ႉၵၢင်ႉယဵပ်ႇၺႃးမၢၵ်ႇလႄႈ တိၼ်ၽၢႆႇၶႂႃလႆႈပုတ်းၵႂႃႇၼႆယူႇၶႃႈယဝ်ႉ။ ข่าวเงาข้อที่ห้าไทยตียอบลายยามาจอมเหรียญลิ้นใต้ไทยแทงตั้งน้ำปลีกผายเพียวมวยยาเมากำไทยตียอบลายยามาอันลูกตีเหรียญลิ้นใต้ไทยเสอันต่อสูงเข้ากว่าในเมืองเกียงใหม่ เมืองไทยตั้งน้ำเมื่อวันที่แปดเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบสี่เดือนเจงลองสิบสองค่ำปีใต้ซอยหนึ่งปักปลายสิบแปดนี้ยามกลางค่ำมอเก้าโมงกึ่งนั่น ปลิกผายเพียวมวยยาเมากำไทยไลหับข่าวเตมีลองต่อสูงยาในแลจังไลกว่าไปกดทัดจอมหิมหอมป่าเหี่ยววานริมกกปอกสีเอิงเมยาวเจเวียงเกียงไฮเจตอนเกียงไฮเมืองไทยเสทบหันกาสามลำอันลัดผ่านในปืนตีนั่นกวยซ้ำหันปลิกไทยแลอ่อนกันห่อป้ายผายตั้งปลิกไทยก่อไลลำจอมต่อปอทบหันกาอันกึดไว้จอมตั้งแลจังไลเข้ากดทบหันธงก่อจานห้าสิบสองธงอันใส่ยามาไว้ในมันตั้งหมดหกล้านเมตรว่าไหนนอกเหลือเสนั่นปลิกไทยยังยังยึดชิมไลปากาแทงหนึ่งลำโฮมเป็นสองลำแลในการหันก็ไลมีผืนหลีกผืนลายอันลองใหญ่แทงตั้งนำเสเกี่ยวลอยลองยาเมากำตั้งกาอันยึดซิมไลปอกกำในผายตั้งภูมิปุนพรไทยเขาตีเฮ็ดสร้างกว่าจ้อมหมายมีจึงเมืองมีนั่นว่าไหนอ๋อค่ะปุ่นตาข่าวเงาเฮาคอในกอสุดยอดกว่าที่แนวค่ะแลปุ่นตาข่าวเงาเฮาคอในกอคาไลอิงออกมาตีสื่อข่าวใต้หลอดเลี้ยวเขาอยู่ค่ะอ้อยินโจมพี่น้องที่เขามาปันแห้งขาวและยินโจมสื่อข่าวใต้หลอดเลี้ยวเขาอยู่ค่ะไม่สูงค่ะ